สวัสดียามเย็นครับ วันนี้มาให้อาหารปลาหมอนะครับ วันนี้จะเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ นี่เลยครับ นี่เลย ไส้ปลาทูนะครับ หรือไม่ก็เป็นพวกไส้ปลานิลนะครับ ลดต้นทุนนะครับ เดี๋ยวลองมาให้กันเลยนะครับผม นะครับ ขึ้นมากินแล้วครับผม ไส้ปลาทูหรือไส้ปลานิลครับ ไปขอตาม ที่เขาทำปลานะครับผม ในตลาดสดหรืออะไรก็ได้นะครับ เอามาแล้วก็โยนให้กินเลยนะครับ เป็นการลดต้นทุนนะครับ ในการเลี้ยงปลานะครับ เพราะว่าตอนนี้ค่าหัวอาหารแพงนะครับ กระสอบหนึ่งก็500กว่าบาทนะครับ ไม่คุ้มนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบ ให้หัวอาหารปลานะครับ วันนี้ลงประมาณ500ตัวนะครับ เป็นปลาหมอ นะครับ ก็ขึ้นมาจิบกินครับ พวกไส้ปลานิลให้แล้วมันจะจมครับ ปลาหมอชอบนะครับไส้ปลานิลไส้ปลาทู นะครับ กับบรรยากาศยามเย็นนะครับ นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้อาหารปลาก่อน สวัสดีครับผม